สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้อาจารย์มอร์แกนมาสอนหุ้นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาตอบคำถามเบื้องต้นเลยนะครับที่มี นักเรียนถามเข้ามาครับว่าอาจารย์ครับจะเล่นหุ้นเนี่ยมันจะเริ่มต้นยังไง ต้องใช้เงินเยอะไหม ใครเล่นได้บ้าง มาเข้าเรื่องกันเลยครับ การเล่นหุ้นจริงๆแล้วเป็นอะไรที่ง่ายมากครับ ไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษา ไม่ต้องใช้ฐานะ ห <laughs> รือไม่ต้อง ใช้ใบอะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่ ไปเปิดบัญชีหุ้นแล้วก็มีเงินเข้าไป แค่นั้นนะครับ ก่อนที่จะ พูดถึงตรงนั้นผมอยากให้ย้อนกลับไปนิดนึงว่า เวลาเราเล่นหุ้นมันก็เหมือนกับการทำธุรกิจโดยทั่วไปนะครับ ธุรกิจโดยทั่วไปก็คือ เช่นผมไปเปิดร้านขายข้าวแกง นำเงินไปซื้อ วัตถุดิบมามาผลิตผลิตเสร็จแล้วไปขาย นะครับ นี่ก็คือการทำธุรกิจ ผมไปซื้อทุเรียนจากสวนทุเรียนมาแล้วก็ นำมาขายต่อก็ได้กำไร การเล่นหุ้นก็เหมือนกันครับ การเล่นหุ้นก็คือ ผมนำเงินไปซื้อหุ้น ซื้อหุ้นเสร็จ พอได้กำไรผมก็ขาย ขาดทุนผมก็ยอมตัดขาดทุนไป ก็แค่นี้เองครับ การเล่นหุ้นไม่ได้วิเศษเลิศหรูอะไรมากมาย มันแค่เป็นการลงทุนซื้อมาขายไปเหมือนปกติ คราวนี้ แล้วหุ้นมันมาจากไหนล่ะ เออ ย้อนกลับไปหน่อย เช่น ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะ บริษัท คาราบาวแดงเนี่ย พี เอส คาราบาวเนี่ย ทำบริษัทขึ้นมา ตอนแรกก็ทำบริษัทธรรมดาก่อน ตอนหลังต้องการนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ ก็ ทำบริษัทให้เข้าเงื่อนไขกับตลาดหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์ก็คือเป็นตลาดกลางของบริษัทหุ้นทั้งหลายเนี่ยแหละครับ เช่นกำหนดว่าคุณจะต้องมีกำไร ต่อเนื่องอย่างน้อยสามปี มีทุนจดทะเบียนสิบล้านขึ้นไป อันนี้ผมสมมุตินะ รายละเอียดมันมีเยอะ คราวนี้สมมุติว่าเข้าเงื่อนไขแล้ว ก็เข้าตลาดหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์ก็จะกำหนดว่า อ้าว คุณต้องมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะ เท่าไหร่ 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 ว่าไป พี่แอดก็ถือหุ้นไป แต่ คุณต้องแบ่งส่วนหนึ่ง เราเรียกว่าฟรีโฟลตเนี่ยนะครับ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มีส่วนซื้อขายได้ด้วย เราเรียกว่าผู้ถือหุ้นรายย่อย อ่ะ เอาไป เช่นบริษัทคาราบาวแดงบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของผู้ถือหุ้นรายย่อย ฉะนั้นเราเราท่านท่าน คือผู้ถือหุ้นรายย่อยสามารถไปซื้อได้ วิธีการซื้อก็ซื้อผ่านกระดานซื้อขายเช่นโปรแกรมสตรีมมิ่งหรือโปรแกรมหลายๆโปรแกรมนะครับ ผมยกตัวอย่างแบบนี้แหละ คราวนี้เอาละเมื่อเข้าตลาดหลักทรัพย์มาแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ไปซื้อ ไปซื้อหุ้นตัวนั้นแหละนะครับ เช่นหุ้นละสิบบาท ท่านมีเงินสิบบาทก็ไปซื้อได้หนึ่งหุ้น นะครับ มีเงินร้อยบาทก็หารเข้าไปนะครับ มีเงินพัน มีเงินหมื่น มีเงินแสนก็ไปซื้อ ซื้อมาสิบบาท วันหนึ่งราคาหุ้นเพิ่มสูงขึ้น จากความต้องการของประชาชนหรือคนในตลาดหุ้น ปรากฏว่าหุ้นเพิ่มเป็น สิบเอ็ด บาท ท่านได้กำไรแล้ว หนึ่ง บาทต่อหุ้น เห็นไหมครับ ในทำนองเดียวกันถ้าหุ้นลดลง หนึ่ง บาท ท่านขาดทุนไปแล้ว หนึ่ง บาทต่อหุ้น ที่เรามี เห็นไหมครับ จากเมื่อกี้เราซื้อ สิบ บาท ตอนนี้หุ้นลงไป แปด บาท ขาดทุน สอง บาท ถ้าเราซื้อไว้ล้านหุ้นล่ะ แสนหุ้นล่ะ หมื่นหุ้นล่ะ ขาดทุนเท่าไหร่ก็ลองหาเราดูนะครับ เอาละครับ คราวนี้เมื่อตลาดเข้าไปแล้วในตลาดแล้ว เราจะซื้อยังไง เราต้องไปเปิดบัญชีครับ เปิดบัญชีก็ต้องไปเปิดกับโบรกเกอร์ที่เป็นตัวแทนของตลาดหลักทรัพย์ที่ได้รับการแต่งตั้งมา บริษัทที่เป็นโบรกเกอร์ ผมยกตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีกรุงไทย บี บี แอล บัวหลวงอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มีหมด ทุกทุกแบงก์หรือแม้กระทั่งบริษัทต่างๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นรายชื่อให้ดูด้วย ท่านก็ไปเปิดบัญชี เวลาไปเปิดบัญชีทำไงครับ ก็สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าเป็นหุ้นธรรมดาก็ง่ายมาก ถ้าเป็น TFEX ก็อาจจะต้องใช้ statement ย้อนหลังประมาณ หก เดือน แล้วก็ไปเปิดบัญชี เวลาเปิดบัญชี เปิดฟรีไม่ต้องเสียเงิน เห็นไหมง่ายไหม ใครก็เปิดได้ อายุถึงที่เขากำหนดก็ได้ เช่น สิบแปด ปีขึ้นไป เปิดได้ อะไรประมาณนี้ พอเปิดบัญชีเสร็จแล้ว เราก็โอนเงินครับ เข้าไปในบัญชีของเรา ที่บัญชีหุ้นนั้นแหละ ที่เราเปิดมาได้นะครับ เช่น ห้าพัน บาทอย่างต่ำนะครับ โอนเข้าไปแล้ว ห้าพัน บาท ก็เริ่มซื้อขายได้เลย ซื้อขายกำไร ขายหุ้น เงินก็อยู่ในพอร์ตของเรา เราเรียกว่าพอร์ต เห็นไหมครับ คราวนี้เป็นไง รวยแล้ว หรือขาดทุน เงินเราก็หายไปเรื่อยๆ นะครับ ฉะนั้นก่อนที่จะซื้อต้องเรียนรู้ว่าจะซื้อยังไง จะขายยังไง จะซื้อตรงไหน หลักการง่ายนิดเดียวครับ ซื้อถูกขายแพง หายเจอแล้วกัน ซื้อถูกขายแพงทำยังไง อยากกินทุเรียนราคาถูก ต้องไปที่สวน อยากกินราคาแพงก็ต้องไปที่ตลาด อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าไปที่สวนไม่ได้ก็ยอมจ่ายที่ตลาดนี่แหละ ถ้าเป็นอยากเป็นพ่อค้าก็ต้องไปที่สวนเลย ติดต่อกับคนสวนมาเลยนะครับ เจ้าของสวนหรือไปปลูกเองไหมล่ะ เออ จนกระทั่ง ได้ดีลกันมาแล้วเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ มาขายต่ออีกทอดหนึ่ง ก็กลายเป็น ตัวกลาง ขาย ซื้อมาขายไป ซื้อมาขายไป ได้กำไรก็ขายไปนะครับ ก็ว่าไปทำวนเวียนอย่างนี้ เหมือนกับท่านทำธุรกิจตัวหนึ่ง การเล่นหุ้นก็คือแบบนี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก ไม่ ไม่วิเศษวิโส ไม่สลับซับซ้อนอะไรเลยนะครับ ขาดทุนก็มีกำไรก็มี คนที่เล่นหุ้น ก็มีเยอะแยะที่ขาดทุนและก็มีกำไรเยอะแยะนะครับ ในโลกนี้บริษัทส่วนใหญ่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ตลาดหุ้นทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft Amazon บิลกงบิลเกตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เขาอยู่ในตลาดหุ้นทั้งนั้น ตลาดหุ้นมีทุกประเทศนะครับ โดยทั่วไปนะฮะ ซึ่งทั้งโลกเนี่ยเขาก็มีสินค้ามากมายให้เราซื้อให้เราเล่นกัน ทีนี้ในตลาดของประเทศไทยเนี่ยก็มีสินค้าอีกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมัน สินค้าพวกโลหะ สินค้าพวก หุ้นนะครับ เยอะเยอะไปหมด เอาเป็นว่ามันมีรายละเอียดเยอะมาก ผมยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆสำหรับมือใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าท่านสามารถที่จะเริ่มต้นจากตรงนี้ได้ เอาละตอนนี้เราเปิดบัญชีแล้ว โอนเงินเข้าไปแล้ว ก็ไปซื้อหุ้นครับ ซื้อตัวไหนล่ะ อ่ะ ก็ไปหาครับ ไปศึกษา เช่น ชอบหุ้นอะไรล่ะ มันมีรายชื่ออยู่ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เพียบเลย หรือสินค้าทั้งหมดที่ท่านเห็นเห็นอยู่ทุกวันนี้นะ เดินเข้าไปไหนก็เจอแต่บริษัทมหาชน จะมีว่าบริษัทจำกัดมหาชนนั่นแหละคืออยู่ในตลาดหุ้น นะครับ หรือถ้าไม่รู้ก็เข้าไปในเว็บไซต์ คราวนี้ต้องไปศึกษาครับว่าเราจะมีวิธีซื้อขายหุ้นกันอย่างไร ไอ้นั่นก็คือรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับว่า ใครก็เล่นหุ้นได้ แต่จะกำไรหรือขาดทุนนั่นคืออยู่ที่ความรู้ ก็เหมือนกันผมก็เปิดร้านข้าวแกง เปิดร้านอาหารได้นะครับ ผมก็ขายโรตีได้ ผมก็ขายน้ำชา ชานมไข่มุก ผมก็ขายได้ แต่ผมจะได้กำไรหรือไม่ก็อยู่ที่ความรู้ อยู่ที่ภูมิปัญญาของผม อยู่ที่วิชาการหรือเทคนิคต่างๆ ทำการตลาดอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไป เหมือนกันครับ การเล่นหุ้นก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่า เอ้ย เปิดพอร์ตแล้วมีเงินเสร็จแล้ว ซื้อซื้อเข้าไปเดี๋ยวก็กำไรเอง มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าอย่างนั้นทุกคนก็กำไรกันหมด ทุกคนก็รวยกันหมดเลยสิ ไม่มีคนจนนะ นะครับ ฉะนั้น คิดก่อนว่าเล่นหุ้นก็คือการทำธุรกิจชนิดหนึ่ง แค่นั้น ถ้าคุณทำธุรกิจทั่วไปประสบความสำเร็จ เล่นหุ้นก็ไม่ยาก mindset คือสิ่งสำคัญคือแนวคิดนะครับ ฉะนั้น การจะเข้ามาในตลาดหุ้นหรือในตลาดหลักทรัพย์ ไม่ได้น่ากลัวอะไร ธรรมดา อย่าไปคิดมากว่าโหต้องเป็นเสี่ย ต้องเป็นเทพ ต้องเป็นอะไรต่างๆ ถึงจะต้องเล่นหุ้นได้ เดี๋ยวนี้นะผมสอนเด็กนักเรียนนะตัวเล็กๆนะให้เล่นหุ้นแล้วนะครับ ฝึกเล่นเกมบ้างละ พอโตเข้ามหาลัยก็เล่นจริงเลย น้องๆหลายๆคนทุกวันนี้มีเงินจากการเล่นหุ้นได้ซ้ำไปนะครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายมาก ดึงใช้มือถือใช้ iPad ขาดทุนก็มีกำไรก็มี แต่เป็นช่องทางและทางเลือกหนึ่งของการลงทุน เท่านั้นเอง อย่าไปคิดมาก ลองดูครับ ถ้าหากคุณจะเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์หรือตลาดหุ้นเนี่ย ต้องเริ่มต้น และก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับ อย่าคิดว่ามันยาก อย่าคิดว่ามันน่ากลัว อย่าคิดว่าเราไม่มีเงินเราจน เราไม่ใช่เสี่ย หรือมันวิเศษวิโสไม่ใช่ครับ มันเป็นช่องทางหนึ่งและทางเลือกหนึ่งเท่านั้นของการลงทุน แค่นี้แหละครับ คุณก็จะเข้ามา ศึกษาเรียนรู้กับมัน จำไว้นะครับว่าไม่การไม่ว่าการลงทุนอะไรก็ตามมันมีความเสี่ยงหมดนะครับ เดินเข้าห้องน้ำก็เสี่ยง เดินข้ามถนนก็เสี่ยง เสี่ยงชีวิต อยู่บ้านก็เสี่ยง นอนอยู่ก็เสี่ยง โอ้ เสี่ยงไปหมด ทุกอย่างมีความเสี่ยง ต้องเรียนรู้และศึกษาก่อนนะครับ แต่จะเสี่ยงมากเลย ถ้าไม่ ยอมเสี่ยงอะไรเลย เอาละครับ โอ้ ไปดูหุ้นดีกว่า เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย